สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาย้ายต้นกล้าต้นอ้อดิบนะคะ ย้ายลงในถังค่ะ
เขาเรียกออดิบ
อ้อดิบ แล้วก็จะย้ายลงถังค่ะ ถังที่ เขาแตกๆนะคะนำมาปลูกต้นไม้ได้ค่ะ
ของเสียเองเนี่ยทางเดียวไม่ใช่ได้เลยก็ไม่ใช่ประโยชน์ใช่ไหม
ตัดออถอนหนึ่งนะ
เราใช้ตอนเดียวพอ
ต้นอ้อดิบ อันนี้ต้นอ้อดิบนะคะ ไม่ใช่ต้นบอนนะคะ ต้นอ้อดิบกินสดได้ทานสดได้
มันเหล่ยางว่าไงนะออดิบกับบอนมันไม่รู้ว่าไหนออดิบบอนแต่ถ้าว่าคุณเคยตอนไหนเดียวเคยกินก็รู้ ถ้าว่าก่อนในออดิบกับออดิบกันก่อน
ต้นอ้อดิบนี้คือทานสดได้อร่อย แต่ส่วนต้นบอนนี้ทานดิบไม่ได้คันค่ะ ตัวนี้อ้อดิบนี้ผัดน้ำมันหอยอร่อยมาก จะย้ายลงปลูกนะคะ จะย้ายลงปลูกบนดินก็ได้ค่ะ แต่ถ้าย้ายปลูกแบบนี้ไปแบบนี้คือเราดูแลง่ายเราพกพาไปไหนก็ได้เนาะ
ไม่เอาทางที่ว่ามัน
มันเสียแล้วนะดีกว่าทิ้ง
เสียแล้ว เอาไปใช้ประโยชน์
เจาะรูด้วยนะคะ
จะทิ้งแล้วจะเอามาใช้ได้ทีแล้ว
เจาะรูด้วยค่ะ อันนี้เป็นดินใบไผ่ค่ะ
นี่เอามาใช้พอเศษไม้วันนี้ไปได้ประหยัดดินนู้มั้งไม่ต้องใช้ดินนู้ตั้งปี เพราะว่าถึงว่าเศษไม้เศษนี้เวลานั้นก็มันย่อยสลายเองได้
ในกะละมังนั้นเป็นดิน ที่หมักจาก
ขี้ไก่มัก
ขี้ไก่หมัก มูลไก่ ใส่ลงไปค่ะ อัตราส่วนไม่มีสูตรตายตัวนะคะ
ขอเรามีม้าเราใส่ม้าได้
การปลูกของเราแต่ละอย่างคือไม่มีหลักสูตรตายตัวนะ ใส่ลงไปกากา
ดินอันนี้ดินเป็นใบไม้มัก
ส่วนในล้อรถนั้นเป็นดินที่หมักจากใบไม้จากเศษอาหารในครัวเรือนค่ะ
ตัวนี้ไผ่ว่าเพื่อน
<laughs>
ตัวดินใบไม้มักนี่แน่นอนว่าเพื่อน รู้ได้
พระเอก
ก็งาม
ปลูกอะไรก็งามนะคะ
ที่ใบไม้ที่เรากวาดสัดนั้นบางคนกวาดเปล่าไอ้เป้าเป็นมลพิษโลกนี่ โซมามักทำปุ๋ยปลูกต้นไม้มันนี่งามกัน แต่ว่าต้องเอาไอ้นี้ที่ต้องเอาดินนี้ ใส่ปิดหน้าขี้ไก่กันเพราะว่าดินนี้มันเย็นแล้วแต่ขี้ไก่มันไม่แน่อาจจะร้อนอยู่
ต้นอ้อดิบต้นอ้อดิบ
อย่ารู้เกี่ยวเลยนะอ๋อรากันตึงพอดี
นี่รู้รักที่ โอ้รากเดินดีมากเลยค่ะ
รากำลังเงินพอดีเลยรา
ถึงเวลาย้ายบ้านเลยนะคะ
นี่พอไม่กี่วันนึงมันลงตึงปุ๋ยพอดี
นี่อ่ะโหลมัน
อย่าไปกลางนี้เพื่อวัดรู้มันออกกันนะ
<laughs>
ใส่เดือนเงียบ
อุปกรณ์เคลื่อนเท อุปกรณ์เคลื่อนเทได้ไหนนี่ ควบคุมได้เราจะย้ายไปตรงไหนก็ได้สามารถย้ายได้ตลอดเวลาถ้าไม่เหนื่อย
นี่ตัวไรนี่
เนี่ย
นี่
ดูดิ
ตัวอะไร
<laughs> จะเอ๋ ย้ายลงปลูก ในถัง เคลื่อนย้ายก็ง่ายค่ะสะดวก
กับแป้ง
หรือว่าเป็นออดิบดังอ่ะนี่
มาด่างไหม
<laughs> ไม่ใช่
ทดลองที่ทำให้เป็นด่างไงมันไม่ดัง
ด่างไหมคะด่างไหมคะ
เมื่อตอนเรียนคิดที่ทำให้เป็นด่างนะ แต่มันดังได้แต่วันนี้
รดน้ำค่ะผู้ช่วยรดน้ำนะคะปลูกเสร็จรดน้ำค่ะ
สูตรโกเคยไม่ว่านะแต่ว่าสูตรโกเรารู้ได้ตั้งแต่น้ำนี่เป็นสูตรโกเราเอง
เสร็จแล้วนะคะย้ายกระถางให้ต้นอ้อดิบค่ะ